ลำดวน เงินวิเศษนะคะ คลิปนี้สำหรับคนรักสุขภาพดวงตานะคะ ไอโฟกัสค่ะบำรุงสายตา เพิ่มการมองเห็นให้กับสายตานะคะ ท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับสายตานะคะ ตาพร่ามัวมองไม่ชัด ไอโฟกัสช่วยคุณได้ ตาพร่ามัวมองไม่ชัดนะคะ ท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับสายตาแสบตาเคืองตาระคายเคืองตา มองไม่ชัดไอโฟกัสช่วยคุณได้ นะคะ อร่อยมากเหมือนลูกอม ท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับสายตานะคะ ไอโฟกัสช่วยคุณได้แสบตาระคายเคืองตาน้ำตาไหล น้ำตาชอบไหลเวลาขับรถ อย่างเงี้ยน้ำตาไหลไอโฟกัสช่วยคุณได้ ท่านที่จ้องโทรศัพท์นานๆจ้องโทรศัพท์จอคอมพิวเตอร์หรือโทรทัศน์ ดูมาจ้องดูนานๆแล้วแสบตา น้ำตาไหลนั่งๆก็น้ำตาไหล ไอโฟกัสนะคะบอกเลย สุดยอดมาก กินเองใช้เอง การันตีจากแม่ค้า ภายใน กินไปแล้วภายใน 30 นาทีหรือ 15 นาทีเนี่ย รู้เลยค่ะตาจะสว่างใส ไม่เชื่อลองดูนะคะ ตาจะสว่างใส ชัดเจ๋วเลยค่ะ ดูแลหน่อยนะคะสายตาไม่มีอะไรเปลี่ยนนะคะไม่เหมือนรถนะคะที่จะมีอะไรเปลี่ยน แต่ดวงตาเราไม่มีอะไรเปลี่ยนนะคะ ควรจะดูแลกันบ้างนะคะใช้งานเขามามากแล้วดูแลเขาหน่อย